วิธีการต่อสายเชื่อม MIG นะครับ ว่าควรต่อไปทางไหนนะครับ ลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ก็ถ้าเราจะเชื่อมแก๊สนะครับ ก็ต่อมาฝั่งซ้ายนะครับ ถ้าไม่แก๊สก็ฝั่งขวานะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะต่อแบบไม่แก๊สแล้วกันนะครับไอซ์มาเลยนี่ตัวนี้ ขานเข้าฝั่งขวานะครับผม อ่าแล้วก็ เอาสายกาวมาต่อเข้าฝั่งนี้นะครับ สีแดงตัวนี้นะครับ ก็เปิดเครื่องนะครับใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมปรับฟังก์ชันด้วยนะครับ ฟังก์ชันเขามีให้หลายโหมดเลยนะครับนี่ เอ็ม เอ็ม เอ ก็คือเชื่อมธูปนะครับ Lift TIG นะครับอ่า flux core หนึ่งมิลนะครับ flux core ศูนย์จุดแปด นะครับ แล้วก็เป็น ซี โอ ทู เชื่อมแก๊สนะครับ ก็ถ้าที่ลวดที่เขาแถมให้มันจะเป็นขนาด ศูนย์จุดแปด นะครับ เราก็ปรับมา ศูนย์จุดแปด ได้เลยนะครับเอาเปิดเครื่องเลยพี่ไอ อ่าแล้วก็เลือกโหมดนะครับนี่มาที่ ศูนย์จุดแปด นะครับ ตามที่ อ่าเขาแถมลวดมาให้นะครับ แล้วก็ไปเชื่อมกันได้เลยนะครับ